สวัสดีครับ บ้านสวนลุงอิดนะครับ ที่เห็นอยู่นี่คือ ท่อนพันธุ์ของ นรกจักรพรรดินะครับ ที่เคยเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วจะปลูก เมื่อ สัปดาห์ที่แล้วนะครับตอนครบสี่วันห้าวัน แต่บังเอิญไปธุระต่างจังหวัดนะครับ หน่อก็ออกเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู รากเป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้ รากขึ้นเยอะสวยเลยนะครับเนี่ย ปลูกแล้วเป็นเลยนะครับ ว่าจะปลูกอ่าก็เลยจะปลูกพรุ่งนี้แหละครับ นะครับ ปลูกพรุ่งนี้นะครับใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับอย่าให้รากเขากระทบเลยว่าจะปลูกพรุ่งนี้หลังฝนตกนะครับ ฝนก็ว่าจะตกวันนี้นะครับ บ้านสวนลุงอิดก็โอ้ยภาวนาให้ตกเถอะนะครับ หลายจังหวัดเขาตกมาแล้วเมื่อวันสองวันที่ผ่านมา สุรินทร์นี่ยังเมื่อวานร้อนมากเลยนะครับร้อนจริงๆนะครับ นะครับ ร้อนจริงๆพูดถึงเรื่อง สภาพอากาศของ บ้านเราต้องรอ ฟ้าฝนนะครับ ผมก็ไม่ได้รดน้ำหญ้ามา สามสี่ วันเลยนะฮะรอ ว่าฝนจะตกฝนก็จะตก พยากรณ์แล้วพยากรณ์อีก แต่วันนี้เห็นว่าตก ภาคอีสานของเราทุกจังหวัดเนี่ยมันจะจริงไหมนะครับเดี๋ยวรอนะครับ ส่วนเหล่านี้นะครับก็คือ คือท่อนพันธุ์นะครับ ท่อนพันธุ์ นะครับก็ เราตัดแล้วนะครับ รอส่งลูกค้านะครับเนี่ยรอส่ง ลูกค้านะครับ ฉะนั้นก็ท่านใดที่สนใจก็ท่อนพันธุ์สวยๆนะครับ เหมือนอย่างที่ ถ่ายให้ดูเมื่อคลิปที่ผ่านมาก็ รีบ โทรมาด่วนเลยนะครับ ถ้ารอบนี้หมดไปก็น่าจะรออีกอีกหลายวันนะครับ ครับยังไงก็อย่าลืม กดติดตามที่ช่องบ้านสวนลุงอิดนะครับแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าต้องการ ท่อนพันธุ์ก็ อย่าลืมนะครับ กดมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่ เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง นะครับ ตอนนี้ก็มีนรกจักรพรรดินะครับ แล้วก็ หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ส่วนท้ายเขื่อนนี่ กำลังรอดูนะครับเขายังไม่ โตเต็มที่เท่าไหร่นะฮะ นี่ไปแคระหมดไปแล้วนะครับหมดไปแล้วเพิ่งหมดไปเมื่อวานนี้เอง นะครับยังไงก็อย่าลืม กดมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่ เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ